เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองน่าน ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน พระชยานันทมุนี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายสัมฤทธิ์สวามิภักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำข้าราชการ เจ้าหน้าที่ พนักงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ร่วมทำพิธีบวงสรวง และทำพิธีวางศิลาฤกษ์ ปลูกเสาเอกสร้างอาคารสำนักงานใหม่ ทดแทนหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรม ที่มีอายุเกือบ สามร้อย ปี ซึ่งทางกรมศิลปากรจะมาซ่อมแซมและรักษาไว้เป็นสมบัติของชาติต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับอาคารอนุรักษ์ โอสถสภา โอสถศาลา หรือโอสถสถาน ตามหลักฐานโบราณกาลบันทึกไว้ว่า อาคารโอสถสภาได้ดำเนินการก่อสร้างโดยอำมาตย์โทเจ้าราชวงศ์ สิทธิสาร ณ น่าน โอรสในแม่เจ้ายอดย่าชายาเอกพร้อมทั้งบุตรธิดาและนัดดา ในพระเจ้าสุริยพงศพริตเดช ที่พร้อมใจกันบริจาคทรัพย์สร้างขึ้นเพื่ออุทิศพระกุศลถวาย พระเจ้าสุริยพงศ์พริตเดช กุลเชษฐ์มหันต์ พระเจ้านครเมืองน่าน ผู้เป็นพระชนกนาถที่ถึงแก่พิลาไลยเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด โดยปลูกสร้างแล้วเสร็จได้ประกอบพิธีเพื่ออุทิศพระกุศลถวาย ตามประสงค์เป็นที่เรียบร้อย และเปิดทำการเป็นโอสถสภาราชอาณาจักรไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด